สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงขะใจ๋เตียว รายการที่จะพาผู้คนออกเดินทางไปสัมผัสเสน่ห์ของถิ่นล้านนา ผ่านเรื่องราวผู้คน วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่ยังคงสืบสานต่อจนถึง ณ ปัจจุบัน วันนี้เฮาจะพากู้คนไปพบกับวิถีชาวไทเขิน ทั้งศิลปวัฒนธรรม งานหัตถกรรม และบรรยากาศอันอบอุ่นของชุมชนแห่งนี้ ตี้รับรองว่าจะทำหื้อกู้คนหลงรักและเห็นคุณค่าในความงดงามของท้องถิ่นบ้านเฮาเจ้า
วัดบ้านมอญเป็นวัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ตำบลสันก๋าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัดแห่งนี้มีอายุกว่า สองร้อย ปี๋ ต๋ามหลักฐานตี้ยังคงอยู่ บ่ว่าจะเป๋นพระวิหาร หอไตร และกำแพงที่ก่อด้วยก้อนอิฐโบราณ ล้อมรอบทั้งสี่ด้าน บริเวณลานโพธิ์นับเป็นศูนย์รวมศรัทธาของคนในชุมชนมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือเสาบรรพชนที่ตั้งตระหง่านอยู่ ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงออกถึงรากเหง้า ศิลปะ และความเคารพต่อบรรพบุรุษของชุมชนชาวไทเขินในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ จากวัดบ้านมอญ ตามกันมาต่อที่กาดไทเขิน กาดแห่งนี้เต็มไปด้วยสินค้าพื้นบ้านและงานหัตถกรรมมากมาย ทั้งจักสานที่ประณีตสวยงาม ขนมไทยโบราณที่หาทานได้ยาก และยังมีโครงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของชาวไทเขิน หื้อเฮาได้เรียนรู้ตวย กาดไทเขินบ่ได้เป๋นเพียงแค่กาดซื้อขายของเท่านั้น แต่ยังเปิดโอกาสหื้อกู้คนได้มีส่วนร่วม บ่ว่าจะเป๋นก๋านเรียนรู้ก๋านทำหัตถกรรม ก๋านร่วมกิจกรรมต่างๆ ไปจนถึงก๋านสัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชนอย่างใกล้ชิด และก่อนจากกั๋นในวันนี้ เฮาอยากพากู้คนไปสัมผัสกับความศักดิ์สิทธิ์และมหัศจรรย์ของธรรมชาติ นั่นก็คือต้นโพธิ์แฝด หรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่วัดบ้านมอญ ต้นไม้คู่อายุกว่า สองร้อย ปี เป็นที่ศรัทธาของประชาชนจากทั่วทุกสารทิศจริงๆ เพราะในแต่ละวันจะมีผู้จิตศรัทธาจำนวนมากมาเพื่อลอดต้นโพธิ์แฝด อันเป็นตำนานตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาว่า การลอดจะช่วยเสริมโชคลาภ วาสนา เพิ่มพูนบุญบารมี ทำให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข และยังเป็นการสะเดาะเคราะห์ไปด้วย บริเวณลานโพธิ์แห่งนี้ เป็นตี้ประดิษฐานพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดครบทั้ง สิบสี่ องค์ เก้า ปาง และยังมีต้นพระศรีมหาโพธิ์คู่ หรือตี้ฮ้องว่าต้นโพธิ์แฝด ซึ่งเติบโตเคียงข้างกั๋นจนเกิดเป๋นช่องทางธรรมชาติ ประชาชนสามารถเดินลอดผ่านระหว่างต้นโพธิ์ได้ เพื่อความเป๋นสิริมงคล ท่ามกลางร่มเงาของต้นไม้อันเก่าแก่และทรงคุณค่านี้
และทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ของกาดไทเขิน ตี้เชื่อมโยงกับความศรัทธา ประวัติศาสตร์ และวิถีอันงดงามของชาวไทเขินเจ้า แล้วพบกั๋นใหม่ในช่วงขะใจ๋เตียว สวัสดีเจ้า